สวัสดีครับ ผมนายปริญญาเดชปกรณ์ครับ เรียกสั้นๆว่าเก่งครับ ตอนนี้อายุ 18 ปีครับ จบจากโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับผม ตอนสมัยศึกษามัธยมนะครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ชอบจะทำอะไรตลกๆครับ รูปถ่ายนะครับ พูดถึงรูปถ่ายแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปธรรมดาธรรมดาไม่เป็นนะฮะชอบสร้างความแปลกใหม่ หรือว่าแรงบันดาลใจใหม่ๆอะไรครับผม บางรูปมันอาจจะออกเกๆไปบ้างครับ อย่างรูปนี้ รูปนี้ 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 ครับผม ตอนที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนะครับ ก็เป็นโรงเรียนมัธยมเป็นโรงเรียนดนตรีครับผมก็ได้รวมวงกับเพื่อนๆแล้วก็ออกประกวดกันนะครับ ได้รางวัลมา นิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ได้มีการประกวดแข่งขันเปียโนนะครับ ในโรงเรียนผมก็ได้รับรางวัลชนะเลิศครับเงินรางวัล10,000 บาทครับผม แล้วก็นี่คือวงของเพื่อนๆ แล้วก็ที่ร่วมกับอาจารย์ด้วยนะครับ นี่คือ เพื่อนสนิทของผมครับผม คนแรกแทครับ คนที่สองจิ๊บครับ หนุนครับ จิ๊บตอนแรกไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะครับ ดูจากรูปครับ ครับ ส่วนอาหารที่ชอบกินนะครับ แกงฟักทองครับ ต้มข่าไก่ครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ นมครับ และขนมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ทำจากนมและชีสครับผม ก็ ครับก็ได้รู้จักผมไปบ้างแล้วนะครับ อาจจะเล็กน้อย แต่ก็ ยังพอให้ได้รู้จักกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม
รอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย